สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งพี่น้องเด้อ เรื่องอาชีพขายกล้วยปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ขายกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งมะพร้าวอ่อนนะ
กับ
กล้วยปิ้งน้ำจิ้มมะพร้าวอ่อน
โอ้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม โอ้ย น้ำจิ้มมะพร้าวอ่อนพี่น้อง มันว่าสูตร
ทางเข้าตลาด
ทางเข้าตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาป้าเพ็ญนั่งปิ้งขายอยู่แดดๆ เนี่ย ข้างทางเนี่ยนะพี่น้อง ไม้ละ 20 บาท ห้าหน่วยหกหน่วย มันก็ 20 บาทคือกันบ่ป้าเพ็ญ
ค่ะ
มื้อหนึ่งขายได้จักเคียหรือจักหวี หรือขายได้หลายปานใด ยอดได้หลายปานใด
บ่ต่ำกว่าห้าเครือ
ห้าเครือ ได้เงินหลายปานใด ห้าเครือนี่มื้อหนึ่ง เอาอีก
ประมาณ 3,000 4,000
ป๊าด ตัวพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ เออ บ่แม่นธรรมดา บ่แม่นธรรมดา เตาก็เป็นเตา
โอ้ย หอมมากเลย น้ำจิ้มเปิดมาหอมมากเลย
หอม มึงแม่บ้านกิน
อร่อย อร่อยจริงๆ เอากินมันก็
อาชีพนี้เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง แต่ว่าต้องมีสูตรเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง นี่น้ำจิ้มมะพร้าวอ่อนพี่น้อง
หอมมากเลย ป้าเพ็ญใส่ใบเตยเหรอ หอมมากเลย หอมใบเตยมากเลย
ใส่ใบเตย มะพร้าวอยู่ประมาณ 10 ลูก
โอ้ น้ำหอม มันหอม
มะพร้าวอีก 10 หน่วย มะพร้าวน้ำหอมเฮานี่บ่
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนน้ำหอม
อร่อย
มันแครอทพี่น้อง
ป้าเพ็ญ ป้าเคยหยุดไหม
ไม่
บ่หยุดเลยแม่นบ่
นอกจากไม่สบายไม่อะไรนั่นแหละ ป้าเพ็ญถึงจะหยุด ไปติดธุระอะไรอย่างนี้นะ มันอยู่ไม่สุขหรอก คนเคยค้าขาย
แวะเวียนมาได้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแฮง กล้วยปิ้งป้าเพ็ญ มะพร้าวอ่อน ไม้ละ 10 ไม้ละ 20 บาท
ใส่กล้วยอิหยังป้า ใส่กล้วยเฮิมๆ บ่
กล้วยประมาณนี้
เฮิมๆ พี่น้อง หามๆ เฮิมๆ ใส่กล้วยประมาณนี้ มันสิบ่หดเนาะ แม่นบ่
มันกินง่าย
มันเฮ็ดง่าย มันแกะง่าย
แต่ว่ามันสุกแห้งปิ้งไปมันก็นี่แหละกล้วย
แม่บ้านใส่ เออ มันใหม่ไหม มันใหม่จริง
นี่แหละกล้วยสุกมันก็จะปิ้งยาก
โอ้ กล้วยสุกมันจะปิ้งยากจังหน่อย
ต้องกล้วยขนาดนี้พอดี
อร่อยมาก
กินหมดห้าหน่วยนี่บ่ต้องกินข้าวเช้าดอกแม่บ้าน
บ่อ้วนนำ
แนวหนีบกับผลิตเองพี่น้อง
เอาต้อง
กล้วยแก่ไว้เนี่ยเวลาแก่ไว้นี่บ่ได้ใส่หยังว่าประเภทแซ่หยังบ่
บ่ต้องเซนะ
บ่ต้องแซ่หยังพี่น้อง
บ่นี่กล้วยสุกเป็นแบบที่ยาก
ถ้ากล้วยสุกมันสิปิ้งยากมันสิไหม้มันสิไหม้ก่อนสุกพี่น้อง
กล้วยปิ้งธรรมดาแต่รายได้ไม่ธรรมดา อร่อยมากด้วย
มือละ 3,000 ขึ้นพี่น้อง ที่ป้ามันบอก จากกล้วยขายเป็นหวี หวีละ35 40เข้ามาขายเป็นหน่วย หาหน่วย20เชี่ยหนึ่งอ่ะเอาหวีหนึ่งพี่น้องคิดว่าจังหน่วยนี่สมมติได้นี่ขายหวีละ 35 เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสอง18
สี่นี่ สี่หน่วย ตัวใดรีบๆให้จังใส่สี่ตัวใด
18 18 15หน่วยนี่ได้เงิน60 บาทอีกสามหน่วยก็ได้ประมาณ70 บาทพี่น้องหวีหนึ่ง
4 4 16ใครบอก4
ก็
4 16นี่มัน18ลูกมันได้80 80กับ9ได้90 บาท
หาหน่วย20 20 20 40
4 ลูก 20 4ลูก20
สี่หน่วยบ่เอาแล้วเทียบเห็นหาหน่วยเนาะ
นอกจากมันรีบๆ
นี่ก็ฮะ
นอกจากมันเล็ก อันนี้มันมีแต่ลูกใหญ่ๆเลย
อ๋อมันรีบๆไปเอาสี่หน่วย20พี่น้อง2 4
ที่หน่วยก็กินเอาไว้
6 8โอ้ยได้เงิน100พี่น้องได้80 บาทเคียเดียวเด้หวีเดียวเด้ พี่น้องลองคิดเบื้องรายได้พี่น้อง
อร่อยอร่อยอร่อย สองลูกอุ่ม
ไป คลิปนี้เนาะพี่น้อง
อร่อยมากเลย
วิธีเสียบก็บ่ยาก ซื้อไม้หมูไม้เสียบปลาดุกมาเสียบโลด
ไม้เบอร์อะไรป้าเพ็ญ ไม้เบอร์อะไร
ไม่รู้แต่ป้าเพ็ญใช้แต่ว่า ไม้เสียบปลาดุก
ไม้เสียบปลาดุก
เขาไม่มีเบอร์ให้เรา
มันมีเบอร์หรอก เขากาความยาวพอประมาณ อันน้ำในซุปนี่ยังไว้น้ำ
น้ำได้น้ำย่อยเซ
โอ้แซ่ไม้บ่ให้ไหม้ใหม่เนาะพี่น้องมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
แกไม่
ถ้าเขาสิเสียบได้เขาก็แช่น้ำไว้บ่ให้ไหม้มันไหม้แก๊สนี่จักมือหมด แก๊สจักมือหมด
สี่มือบ่เบิดดอกแต่หากว่าได้ไปใส่กาแฟโต
อ๋อ
เก็บไป5 วันเลยแกได้5 วัน
หามือประมาณ4 มือ5 มือพี่น้องหมดเจ็ดถังหนึ่ง
ออกมาประมาณจักโมงประมาณบางทีกำลังออกมา
10 โมงนะป้าเพ็ญเนาะ9 โมงกับ10 โมงแล้ว
บ่าย 3 โมงก็เลิกวิ่งเข้าตลาดนัดคงทมต่ออีกรอบหนึ่ง
2 รอบไปเหรอ
จ้าเอาสองรอบไอ้รอบนี้ต่างหากรอบข้าวโพดต้มนี้ต่างหากนะ
สองรอบมึง
ขยันนะพี่น้องเอ้ยว่าอดตายดอกบานเท่าอยู่เมืองไทยแนวกินเยอะแยะเลย อาชีพที่หาอยากเก็บได้พี่น้องเด้อ ฝากไว้ในเด้อค่ะอาชีพกล้วยปิ้งเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะพี่น้องรายได้ดีเด้อจ้ะ
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นบ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ป้าเพ็ญ ขอบคุณนะ ขายดีๆ เด้อป้าเด้อ ขายดีๆ หมดเร็วๆ จะได้ไปพักผ่อน อย่าหักโหมกับงานกับการเลย ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ